ก็เป็นคนที่ ประสงค์
ครับผมประสงค์จะพาลูกผมไปหาหมอครับ ไปรักษาครับ
อืม
เอาอีกหมื่นหนึ่งกันบ่ถึง
ชายคนนี้เขาเป็นหนึ่งในผู้ปกครองของผู้ที่เข้ารับการบำบัดยาเสพติดที่ศูนย์บำบัดวัดท่าพุราชบำรุงอำเภอด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
กำหนดปีหนึ่งครับ
ลูกชายของเขาเนี่ยเดินทางกลับมาถึงบ้านพักในตำบลทุ่งกุลาอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดเมื่อคืนนี้ หลังจากที่ได้รวมกลุ่มกับผู้ปกครองคนอื่นๆเหมารถไปรับกลับมา ผู้ปกครองคนนี้เขาอธิบายครับว่าลูกชายติดยาเสพติดมีปัญหาในครอบครัว ทำให้ตัดสินใจติดต่ออาสาตำรวจชุมชนนำลูกชายไปบำบัดโดยไปกู้ยืมเงินมา สองหมื่นสี่พัน บาท ได้ทำสัญญาตามระเบียบให้กับทางวัด หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัวของผู้บำบัดส่วนที่เหลือทราบว่าเป็นค่าจ้างในการนำส่งของอาสาซึ่งตัวเขาเองก็ยินดีที่จะที่จะจ่าย
เป็นไงบ้างพอกลับมาตอนนี้ลูกกลับมา
ก็ มันกับบ่ทันหูครับมันกลับมาได้สองมือครับ
ไปยุพุ่นโดนไป
ไปอยู่พุ่นหกเดือนครับ
กังวลใจอยู่ไหมพ่อตอนนี้
ผมก็ก็ว่วนใจอยู่ครับ
ถ้าถ้าตามมาตรฐานของเขานี่ต้องรักษาที่นู่นกี่ปี
รักษาอยู่พุ่นปีหนึ่งครับเขาจังจะแหวออกกันบ่ถึงปีเขาเอาเงินหมื่นหนึ่งครับ
จริงเหรอ
ครับ
โอ้ต้องเรียกเอาอีกหมื่นนึงเลยเหรอ
ครับในใบสัญญาว่าจะเอาอีกหมื่นหนึ่งกันบ่ถึงกำหนดปีหนึ่งครับ
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดยืนยันว่าการกล่าวพาดพิงถึงตำรวจว่ามีส่วนรู้เห็นในการนำส่งผู้ป่วยไปบำบัดแลกกับการไม่ถูกดำเนินคดีในข้อหายาเสพติด ตรวจสอบแล้วไม่มีตำรวจเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับเนื่องจากตำรวจภูธรภาคสี่มีโครงการนาคาพิทักษ์แก้ปัญหาผู้ป่วยยาเสพติดซึ่งผู้ที่เข้าร่วมโครงการถือว่าเป็นผู้ป่วยและไม่ได้ถูกดำเนินคดี
ตอนนี้ผมยืนยันว่าณตอนนี้นะครับที่เราตรวจสอบยังไม่พบเจ้าที่ตำรวจของเราไปมีเกี่ยวส่วนเกี่ยวข้อง นะครับ ในเรื่องการที่จะไปเรียกรับไป อะไรที่จะ ทำให้เสื่อมเสียต่างๆนะครับเป็นเรื่องทำด้วยจิตอาสาเพื่อจะนำส่งผู้ป่วยเข้าศูนย์เท่านั้นนะครับยังไม่มีการยังไม่พบมีการ ไปเรียกรับอย่างแต่อย่างใดนะครับณตอนนี้ยังไม่มีปรากฏนะครับ
ส่วนรายละเอียดค่าใช้จ่ายของตำรวจอาสาจากการตรวจสอบทางอาสาได้เป็นผู้ดำเนินการติดต่อกับทางวัดนะครับและชี้แจงให้ผู้ปกครองได้ทราบ ส่วนต่างที่ได้รับแบ่งมาก็เป็นค่าน้ำมันค่าเดินทางเนื่องจากการเดินทางทุกครั้งต้องมีทีมงานสี่คนต่อผู้เข้าบำบัด หนึ่งถึงสอง คนเพื่อความปลอดภัย ล่าสุดพนักงานสอบสวนตำรวจภูธรสุวรรณภูมิและนายจิตติเศรษฐวงศ์อาสาสมัครตำรวจชุมชนเข้าไปแจ้งความกลับนายจิรพันธ์เพชรขาวหรือว่าหมอปลาในข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณานะครับ สำหรับการช่วยเหลือผู้เข้ารับการบำบัดยาเสพติดที่วัดท่าพุราชบำรุง หมอปลาได้ประสานให้ทหารนำรถช่วยขนส่งผู้เข้ารับการบำบัดกลุ่มสุดท้าย สิบเก้า คนจากโรงพยาบาลสนามภายในค่ายฝึกนักศึกษาวิชาทหารเขาชนไก่ไปพักอาศัยอยู่ที่บ้านพักของนายจีรพันธ์ในจังหวัดเพชรบุรีเองครับเพราะว่าไม่มีผู้ปกครองมารับกลับบ้านแต่มีอีกหนึ่งคนที่มีอาการป่วยจิตเวชพูดคุยไม่รู้เรื่อง เจ้าหน้าที่จึงได้ประสานส่งตัวไปรักษาที่สถาบันจิตเวช